SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ท
เชอแบบพานี่
นี่นะคะ แม่อูจะมีของให้เฌอเบ็ทใส่นะคะอ้าวพ่อเอ็มมอบรางวัลให้เฌอเบ็ทหน่อย
ไม่ใช่
น้องหลวงพ่อแมลงวันนะคะ ใส่หน่อยค่ะ ใส่ให้ดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
ไม่ใส่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาทำอะไรครับแม่โอ
วันนี้เราจะมาซื้อเครปนะคะออมเล็ตเครปที่ไหนคะออมเล็ต
เดี๋ยวญี่ปุ่นแถวบ้านเนี่ยสองสองไส้ยี่สิบห้าบาท
โอ้ยโอ้ยแล้วเอาแล้วแล้ว
อ๋อ
ดูอยากเอาอ่ะดูอยากได้อ่ะ
ขนาด
ปกติปกปกติปกติกินแถวบ้านสองไส้สามสิบ
กินเหมือนกัน
ที่นี่เท่าไหร่คะพ่อเอ็ม
สองไส้ประมาณเก้าสิบ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าอร่อยไหมอร่อย
ไปเราไปดูก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ
เอาเอา
ระวังค่ะลูก ไปออมเล็ตเดี๋ยวจะให้ออมเล็ตสั่งนะออมเล็ตก็มีอย่างอยู่อย่างเดียวอะ นิวเทลล่า
ไม่ใช่
ออมเล็ตวันนี้ออมเล็ตจะเลือกอะไร
จะเลือกอย่างอื่นไม่ใช่นิวเทลล่าแล้ว
ฮะ เฌอเบ็ทจะกินอะไรคะลูก อุ้ยอยากกินอุ้ยอันนี้อร่อย นี่นี่ไหนเฌอเบ็ทแม่อุดูหน่อยเฌอเบ็ทเอาอะไร
เจเจหนูไม่
แฮม
เจหนูเอาเห็บเจเจหนูไม่เอาจุดจุดเป็นสีขาว
จุดจุดออมเล็ตเฌอเบ็ทรู้ไหมว่ามันคืออะไรมันคือชีสนะลูก เอาแฮมชีสไหม
อันนี้อ่ะมีชีสไหม
อันนั้นพิซซ่าเอาแฮมชีสนะ หรือว่าแฮมเบคอน แฮมชีสดีกว่าเฌอเบ็ทอร่อย
ไม่เอาแฮมชีส
อันนั้นพิซซ่ามันจะเผ็ดหน่อยนะออมเล็ตกินอะไรสรุป
เอาแฮมชีส
ได้ไหม
เอาแฮมชีส
เอาแฮมชีสนะ
เอาเลยเอา spicy
เอาหมูหยองเนี่ยนะหมูหยองพริกเผานะ
ไม่หรอก ใช่ spicy
ทำไมออมเล็ตวันนี้ถึงเปลี่ยนเมนูอ่ะปกติกินอะไรนิวเทลล่า
ไม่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 แล้ววันนี้วันนี้ลูกอยากกินอย่างอื่นบ้าง
เหรอ
เปลี่ยนเมนูบ้าง
เออดีพ่อเอ็มเอาอะไรไหม พ่อเอ็ม
ไม่เอาครับปกติกินข้าว
ไม่เอาใช่ไหม เดี๋ยวแม่อูจะสั่งนะตอนนี้คนรอเยอะมากเลยคนรอคิวเยอะมากเลยนะคะเอาแล้วเฌอเบ็ทหายไปไหนก่อน
จะเป็น งอนงอนไปนู่นละเอาเพื่อเข้าปากโดนโดนโดนตี
เฌอเบ็ทคะ เป็นไรอีกอะ ฮะโดนพ่อเอ็มตีปะ โดนตีตรงไหนพ่อเอ็มตีตรงไหน
จบบาบาดิ
หยิกเหรอหยิกตรงไหน ไม่ลูกห้ามเอา แมสสายแมสคล้องจมูกตรงนี้ไอ้คล้องคล้องปิดปากปิดจมูกตรงนี้มาอมอ่ะมันสกปรกเข้าใจไหมเพราะว่าลูกต้องไปจับมือมือลูกไปจับนู่นจับนี่จับนั่นแล้วมันเอาไปอมมันได้ไหมพ่อเอ็มตีอ่ะถูกต้องแล้วนะไปเร็วไปสั่งเร็ว รอพี่เขาก่อนพี่เขาว่างหรือเปล่าออมเล็ต
เมื่อกี้พี่ก็บอกว่าเอาเลยค่ะ
อ๋อ
เอาวันนี้ใช่เป็นเอานี้
โอเคค่ะ เอาแฮมชีสหนึ่งค่ะแล้วก็เอาอะไรนะหมูหยองพริกเผาหนึ่งค่ะ
เอาซอสปกติไหมคะ
หมูหยองพริกเผาเอาแค่ซอสค่ะ
เอาชอบค่ะ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวนะคะ
ใช่
ทำไมไม่เอาโอเคเอาซอสมะเขือเทศอย่าง
เออใช่
เพราะว่าลูกไม่กินอันเนี้ย
โอเคตามนั้นตอนนี้แม่อุก็สั่งให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็รอคิวเขานะคะ นี่นะน่าจะอยู่หลายคิวนะ เรียบร้อยแล้วนะโอเคไปรอได้แล้วค่ะ
โอ้โห
ทำตัวดีๆ
อยากกินเลย
มันต้องรอออมเล็ตเพราะว่าเรามีคิวก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมพ่อเอ็ม
ไม่ใช่ยาเรือไป
เรียบร้อยหน่อยค่ะ กินร้อยเรียบร้อยนะคะ
รอนะครับ น่าจะประมาณสิบนาที
ประมาณน่าสิบห้านาทีได้พ่อเอ็ม รอหน่อยนะ โอเคไหมคะ ยายามันสกปรกเฌอเบ็ทพ่อเอ็มเอาอีกแล้ว พ่อเอ็มจัดการไหม อ่าพ่อเอ็มก็ตามตีเฌอเบ็ทนะตลอดเวลานะ
ระหว่างรอเราไปซื้อแอปเปิลแอปเปิลให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทดีกว่าเขาชอบกิน
อันนี้แล้วเฌอเบ็ท วิ่งไปนู่นแล้วนะพ่อเอ็ม
ไปซื้อแอปเปิล
เอ้าเฌอเบ็ทหายไปไหน นี่นี่พ่อเอ็ม หัวเราะไปเถอะเดี๋ยวระวังโดนตีเถอะ มาเร็วๆลูก ไปแล้วนะ เฌอเบ็ทก็ลำดื้อมากเลยนะคะตอนนี้ ออมเล็ตเขาร้องไห้นะเขาไม่อยากไปนะ ไปเร็ว ร้องไห้ทำไมอ่ะ พี่ร้องไห้พ่อเอ็ม
หรือว่าจะทำเป็น
ออมเล็ตก็ไปรอชิมแอปเปิลเขานะมานี่เลยออมเล็ต
เมนูนึ่งนะคะนึ่งขิงนึ่งเต้าเจี้ยวได้นะคะคุณลูกค้าส่วนหางนี่นำไปทำแกงเหลืองหรือว่าต้มยำเอ่อทำเป็นต้มยำได้นะคะเนื้อจะเด้งๆกล้วยไซส์ใหญ่ๆโตๆนะคะวัน
กินอะไรอ่ะ แต่มอง
อร่อยไหมลูก
นี้นะคะ
อร่อย
เรามีให้ท่านเลือกนะคะปลาหมึกกล้วยนี่นำไป
ได้ฟรีสายฟรีดูสายฟรีดีใจใหญ่เลย
ได้อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ข อง ไม่ชิมเอาลองชิมดู อันนี้ของนิวซีแลนด์
หมดพอดี อืม
เดี๋ยวเธอ
อร่อยดี
เหมาเขาหมดเลย
แต่จากใคร
คุณค่ะ
ที่ไหนที่ไหนโลตัสครับ เคฟได้ยังหิวเคฟแล้วอ่ะ มีคนหิวนะครับวิ่งมาดูก่อนครับ
พ่อเอ็มว่าเสร็จยังแม่ว่ายัง
แต่ยังไม่ได้ ได้ยังเอาเลย
ยังไม่เสร็จแม่อูบอกแล้วว่ายังไม่เสร็จ
นี่เขากำลังทำหรือเปล่าอ๋อยังไม่ได้รอก่อนลูก
ตอนนี้เขากำลังทำอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะลูก สักครู่นะ
อ่า อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับเขาเป่าลมอยู่เป่าอยู่นู่นเป่าอยู่นู่นเป่าพักร้อนอยู่ให้มันกรอบ
อ๋อ เสร็จแล้ว อ๋อพักร้อนอยู่นู่นนะ
อดใจหน่อยนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
วิ่งมาก่อนเพื่อนเลยสงสัยจะหิวเต้นเสร็จ
<laughs>
โอ้นูเทลล่าแน่นๆเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นูเทลล่าปกติออมเล็ตก็ชอบกินนะแต่ออมเล็ต
ออมเล็ต ออมเล็ตไม่กินเหรอ
แต่ออมเล็ตชอบแฮมชีสมากกว่าไง
ไม่ไม่ชอบนูเทลล่ามากกว่า
เขาหมูหย่องพริกเผาค่ะ
หรอกินได้เหรอ
ใช่ ใช่
กินหมูยอพริกเผาได้ด้วย
อุ้ยแม่อุ้ยอยากกินอ่ะพ่อเอ็มแต่ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่ไม่กินดี
ไปซี่
ใช่เราให้ลูกกินก่อนเสียสละ
กว่า ใช่ เสียสละเนาะ มาแล้วออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกำลังจะมาแล้วอ่ะ
แฮมชีสของใครอ่ะ
แฮมชีสของเฌอเบ็ทค่ะ
โอ้
เฮ้ยเฌอเบ็ท
เฮ้ยน้องเฌอเบ็ทชอบทำเครปหกว่ะสวยมากเลย
เออพ่อเอ็มถือให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
คือเราเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ
หนู
อย่าพึ่งค่ะ ใจเย็นค่ะลูกใจเย็น เดี๋ยวให้พ่อเอ็มป้อนดีกว่าเนาะลูกนะ
เอาเอา So I love you.
ออมเล็ตหมูหยองพริกเผามาแล้ว ว้าวกัดโชว์หน่อยค่ะ อร่อยไหมลูกเผ็ดไหม เอ๊ะเผ็ดไหมลูก
มามาเดินทางนี้ก่อน
น่ากินนะพ่อเอ็มอดใจไม่ไหวแล้วว่าอิจฉาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทจังเลย
เดินทางนี้ก่อน เบ็ดว่ายสวย
กินเผื่อด้วยนะ เป็นไงบ้างออมเล็ต ไม่เผ็ดใช่ไหมลูก
เป็นห้ามหกด้วยมันลดมาทีเดียวมันแตกเลยนะ
เออแม่อูเสี่ยวจังเลยอ่ะเฌอเบ็ทชอบทำเครปหกนะ
ช่วยไหมให้ปลาช่วยกินไหม
อันนี้ตกอันละเท่าไหร่นะพ่อเอ็ม
โอ้สองอันก็ร้อยกว่าบาท
ร้อยห้าสิบ เอ้ยร้อยห้าสิบคูณสองเป็นเท่าไหร่พ่อเอ็มเจ็ดสิบห้า
นี่หมด ประมาณนั้นอันละหกสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าบาทเออ
ของเฌอเบ็ทอะแพง
เจ็ดสิบห้าบาทเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ของออมเล็ตแพงสุดหรือว่าของเฌอเบ็ทออมเล็ต
หมูหยองพริกเผาถูกหกสิบอันเนี้ยเจ็ดสิบกว่าบาทอันเนี้ยแปดสิบ
อ๋อเหรอ ถ้าตกลงไปนี่เสียดายแย่เลย
ชีสชีสชีสกับแฮม
ชีสอะอ้ำก่อนเร็ว
นั่นไงนั่นไงจะป้อนก็มาแย่ง
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะหกไปเลย
อยากลองกินชีสบ้างอ่ะบะ
ไม่ได้ไม่ได้ของน้องค่ะ
ชีสยืดไหม
อย่าอย่าจับลูกไม่ยืดแล้วแต่ก็อร่อยอยู่
ยืดค่ะ ว้าว
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะเขายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะไม่ยอมกินให้ให้ออมเล็ตหน่อยพ่อเอ็ม แบ่งให้พี่ออมเล็ตได้ไหมคะเมื่อกี้พี่ออมเล็ตแบ่งน้ำให้หนูกินนะลูก
อยากกินชีส
เอาแฮมไปก่อนคนโง่เอาไป
<laughs> ออมเล็ตโง่เหรอพ่อเอ็ม
ใช่แฮมดีกว่าชีสอีก
อ่า คนชอบกินชีสเนาะ
ชีสเดี๋ยวพาไปกินเบอร์เกอร์คิง
เป็นไงอร่อยไหมพ่อเอ็มกินของลูกหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลย
พอแล้วออมเล็ตไม่กินของน้องดิเดี๋ยวน้องไม่อิ่มน้องยังไม่ได้กินข้าวเลยลูก
เฌอเบ็ทมา
อืมโอเคนะคะสำหรับคลิปนะคะพามากิน O-li-no นะคะที่สาขา ไอ ซี เอส นะคะแม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ฮะ
ง่ำก่อน
ไม่เอาแล้ว
เอาออมเล็ตหลายรอบแล้วนะกินของน้องหลายรอบแล้วว่า
เออ
เฌอเบ็ทอร่อยใช่ไหม พ่อเอ็มขโมยกินหรือเปล่าเนาะ อ่าพ่อเอ็มขโมยกินหรือเปล่าเนาะ อย่าร้องอย่าร้องเสียงดังไม่เอาอายเขา ขอชิมนิดๆหน่อยๆเองนิดเดียวเองค่ะ หวงเหรอ
นี่แฮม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 
แฮมแฮมอ้ำก่อนอ้ำ หอมเล็ตเป็นไงมั่งไม่เผ็ดใช่ไหมลูก กลัวออมเล็ตจะเผ็ดอ่ะไม่มีน้ำด้วยน้ำขวดเมื่อกี้ไปไหนแล้วพ่อเอ็มอ๋ออยู่ข้างหลังนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน